อ้าว1 2 3ไป เอาดูดิใครชนะดูดิโอ้โหของบีมแรงมาก มติเป็นเอกฉันท์ครับบีมชนะนาวาล่วงแพ้ไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาเล่นน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราสูบแพเป็ดของเราก่อนครับหลังจากที่เราปล่อยให้เป็ดของเรานอนหลับมานานไม่ต่ำจาก 4-5 ปี
ตั้งแต่
เราต้องปลุกเป็ดของเราให้ฟื้นคืนชีพแล้วครับ
เป็ดจำศีล
เป็ดจำศีลเป็ดจำศีลนี่ แพเป็ดของเรา โอ้ นาวากลาง
อยู่ตรงนี้เขาที่สุด
อุ้ยเป็ดเราอันเล็กมากเลยถ้าเทียบกับอัปปาก้าของเขาว่าไหนขอดูกันขอดูกัน
เป็ดเน่า
ที่สูบขอดูที่สูบหน่อย อันแค่เนี้ย อุ้ยไม่น่าเชื่อหรอกมาดูซิว่าจะสูบได้ไหม รู้งี้เอาหมายูนิคอร์นมาอีกตัวก็ดีนะ
ไม้ยูนิคอร์นมันใหญ่
ไม่ติดอ่ะแบตหมดติดแล้ว มาทุกคนเรามาดูกันแม่บีจะสามารถสูบให้มันพองได้ไหม
ไม่เริ่มฟองแล้ว
ถ้าพองได้ถือว่าเป็นที่สูบอัจฉริยะเลยนะตัวเล็กกระจิตริด แต่คุณภาพเกินตัว
จิ๋วแต่แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วโอ้ตอนนี้เป็ดของเราเริ่มเต่งตึงแล้วครับใช้เวลาไม่นานครับ ใช้ได้ใช้ได้ที่สูบลมมันนี้เจ๋งจริง
หัวลมฟองแล้วครับ เอาฉันเอา
ถึงแล้วนะครับตอนนี้
ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีสุดยอดไปเลยอุ้ยตึงแล้วอะ อุ้ยได้อะ เป็ดของเราฟื้นคืนชีพแล้วทุกคน
ครับ
โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วนะครับเรากำลังจะไปเล่นน้ำกันได้เวลาเล่นน้ำแล้วไป้าย
ได้
เป็ดของเราจะออกจากห้องเราได้ไหมครับทุกคน
ได้
ได้บ้างระวังระวังคูดด้วยนะนาวาคอยดูด้วยอย่าให้เป็ดของเราพัง
ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอุ้ยเอาหนมไปด้วยเหรอ โอ้ ชีวิตคุณนี่ห่วงกินนะ เดินลงบันไดดีๆระวังคูดระวังคูด
หมดแล้ว
เดี๋ยวให้เด็กๆหนังตัวกันครับ นั่นแหละเปิดเลย <laughs> แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะครับตอนนี้
อยากลงแล้วอ่ะ
เราเล่นสระนี้ก่อน เดี๋ยวโยนเป็ดไปให้ เฮ้ยนาวาไปเอาอัปปาก้ามาดีกว่า
เอ้ยของคนอื่น
ไปเอาอัปปาก้ามา ของที่นี่ของโรงแรม ไปช่วยกันเอาอัปปาก้ามา <laughs> อด
จะว่ายน้ำทำไม
ไหนลองเทสขึ้นอัปปาก้าดีขึ้นได้กี่คน เอาเด็กขึ้นมาเอาเด็กขึ้นมาอีก2 คน โอ้โห เอาบีมดึงบีมขึ้นไป เดี๋ยวเราไปต่อสู้กับเป็ดเอาปากกาไปต่อสู้กับเป็ด อุ้ย
นี่อันนี้ที่จับที่ถูกต้องจับนี้
ไปต่อสู้กับเป็ดนะ
เป็นมาก
อันนี้พญาเป็ดพญาเป็ด พญาเป็ด พญาเป็ด เอา ไว้ไป
คุณตีนี้เราถอยหลังนะ
โอ้โหเป็ดตัวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยครับเป็ดตัวนี้
ไปก่อน
เดี๋ยวเราส่งต่อไปดูไปแป๊บนึงนะ
ต้องตอร์ปิโดไปไหน
รอสัญญาณรอสัญญาณ
อะไรกูจะทำอะไร คว่ำไม่ได้หรอก เดี๋ยวแม่บีเขาจะคว่ำเป็ด แล้วหงายท้องไปทำไมล่ะ มาตอนนี้เราย้ายมาสระอีกสระหนึ่งที่มีสไลเดอร์แล้วนี่เราปล่อยเป็ดแล้ว ฮะทำไงทำไงอ๋อ มีเกมให้เล่นครับเราจะกระโดดใครกระโดดขี่เป็ดได้คนนั้นชนะ
โอ้ง่ายง่าย
บีมนี่บีมต้องมาโดดตรงนี้
สาม
ดูดิกระโดดขี่เป็ดได้ไหม เฮ้ยไป บีมรอบบีมรอบพี่นาวาจะลงสไลเดอร์ <laughs> อย่าพึ่งความไปแล้วลงมาเลยลงมาเลย อ๋อ ทีนี้มีสไลเดอร์ครับ อุ้ยอ๋อไม่ค่อยลื่น
ไปหลุดอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไหนนุกูลไป test ดิลื่นเปล่า
เอาให้เล่นได้ปะ
เล่นได้คนโตขึ้นได้ ดีๆนะหน้าคุณทิมนะ
หนึ่งสอง
<laughs> โอ้โหแรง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 
ได้
ไหนบีมไป test ชุดว่ายน้ำดิลื่นเปล่า เฮ้ยลื่นไหนไปดูที่อันยาวทำไมนาวาไม่ค่อยลื่นนาวาลง เดี๋ยวให้แม่บีไป test อันนู้นดิ
ไม่เกี่ยว
ส่งหน่อยส่งหน่อย
ถ้าแบบว่ามัมมี่อ่ะนี่
เอาดิ
แบบว่า
เอาลูกปูนไหลอ่ะให้ลบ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  ลูกปูนไหลนอนนอนลงนอนลง
เพราะทำท่ามัมมี่
นอนลง ไหลยังไหลยัง ไหลป่ะ ไหนป๋าไป test ป๋า test ให้ป๋า test โอ้โหลื่นปื๊ดเลยโอ้ย
ลื่น
ไหนใครบอกปืดลื่นปื๊ดเลยของบาสอะ
บีต้องแนบไปอย่างนี้เลย
พี่ที่จาแนวก็พูด
ขึ้นอยู่กับชุดว่ายน้ำด้วย
ใช่ใช่ใช่
ชุดบีฟืด
พ่อจะเป็นราชาโจรสลัด
ราชาโจรสลัดระวังระวังระวังอันนี้จะทำอะไรครับจะทำอะไรครับ
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด
ยังไงต่อไป
เดี๋ยวที่ยังพูดยังไม่ยังจบเลยเอาไม่ ผมกล้าจ้าขอพูด
อ่ะขี่เป็ดไปต่อสู้กับอัปปาก้าไปต่อสู้กับบีม นี่สระที่นี่เขาเป็นน้ำเกลือนะระบบน้ำเกลือ โอ้มันมาก ในรอบปีครับที่เราไม่ได้ไปนอนโรงแรมโหเด็กๆสนุกกันใหญ่ ยังไงยังไง ยังไงยังไงให้ดีนะ ยังไงยังไงครับ
ฉันจะเป็นราชาผักสลัดให้ได้เลย
ราชาผักสลัด รู้เอาไปต่อสู้กับเป็ดเอาไปต่อสู้กับเป็ด ราชาผักสลัดยืนนิ่งๆโอ้ยังไม่ทันต่อสู้เลยคุณล่วงละ ยืนทรงตัวยืนทรงตัวเอ้ยเอ้ยได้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 
ฉันจะเป็นราชาผักสลัดให้ได้เลย
ครับ คุณยืนทรงตัวให้ได้ก่อนคุณยืนทรงตัวให้รอดก่อน เล่นอะไรกันอยู่ครับเล่นอะไรกันครับ
เรือติดเครื่องครับ
อ๋อ วิเรือติดโทโบอะเร็วมากเลยอะ เอาดิบีแข่งกับบีมว่าใครเร็วกว่ากัน ใครเข็นใคร ล่องแพได้เร็วกว่ากันมาติดเครื่องติดเครื่อง ใครถึงขอบสระก่อนคนนั้นชนะ รอฟังคำสั่งนะครับรอฟังคำสั่งนะครับรอนะครับ ตั้งหลักให้ดี
เตรียมตัว
1 2 3ไป ใครตกแผลแพ้นะใครตกแผลแพ้นะ
เครื่องยนต์เราแรงกันคนขี่ไม่ค่อยพร้อมเลย
โอ้ยโอ้ยยังไม่ถึงเร็ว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 ใครตกแพ้ เอาบีมแผล บีมตกบีมแผล เอาตรงนี้เลยเหรอ1 2 3ไป โอ้ยเฮ้ยสูสีสูสี สูสีครับตอนนี้สูสี โอ้โหโหนาวามีช่วยขย่มครับโอ้โหโหยังเร็วเร็วเร็วดูสิ ดูนี่ โอ้โหแพ้บีมชนะบีมเป็นฝ่ายชนะไปตอนนี้เสมอกันครับเสมอกัน 1-1 เราจะตัดสินแล้วครับตาสุดท้าย อยู่ตรงนี้เลย
ตาสุดท้ายยืนด้วย
ตาสุดท้ายจะล่องกลับนะ
ตาสุดท้ายยืนด้วย
ถึงต้องถึง อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ
คนขับเสียหลักครับ
อ้าว1 2 3ไป เอาดูดิใครชนะดูดิโอ้โห ของบีมแรงมาก มติเป็นเอกฉันท์ครับบีมชนะนาวาล่วงแพ้ไปแล้ว